รีวิวเครื่องเล่นเทปสองหลุมนะครับ เป็นเทปใบ้นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Technics นะครับ เป็นระบบ Dolby System นะโมเดล RS-X ห้าสิบ ดับเบิลยู Made in Japan นะครับ ตัวนี้เป็นเทปสองหลุม เวลาเปิดฝาเทปมาตัวนี้มันจะดันออกด้วยนะครับ เวลาจะใช้เล่นดันตัวนี้ออกนะครับ มีระบบปิดระบบเปิดนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยเสียงดีมากๆนะครับ ต่อออก line out ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นไฟร้อยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้แปลงไฟให้ เพราะว่าอยากให้ใช้แบบของเดิมๆจะดีมากเลยนะครับ มี in Japan นะครับ ของเดิมๆเลยมีไฟเอานะฮะ ตัวนี้เป็นไฟร้อยไม่มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ เฉพาะตัวเครื่องนะครับ จะมี sync R REC ก็คือ sync record ตัวนี้ผมไม่ได้ลองให้นะ ผมจะต่อเฉพาะ line out นะครับ แล้วก็มี line in นะครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้ใช้ยังไงลูกค้าซื้อไปก็ลองศึกษาดู ตัวนี้เป็นไฟร้อยนะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังหลุมหนึ่งนะครับ eject ก็คือปุ่มนี้นะครับนะฮะเวลา eject นะครับพวกนี้เป็นระบบ double อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เริ่มต้นเสียบไฟนะครับ ต้องเสียบไฟผ่านหม้อแปลงเท่านั้นนะครับ ห้ามเสียบไฟตรงบ้านเราเด็ดขาดนะครับ แจ้งแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไฟร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีสติกเกอร์ติดไปตรงนี้ว่าให้ใช้เฉพาะไฟร้อยนะครับ ห้ามเสียบตรงบ้านเรา กดปุ่ม power นะครับ power ติดนะครับ เครื่องทำงานนะครับ eject ตัวนี้ออกมานะครับ พวกนี้เป็นระบบ Dolby เอ็น อาร์ ก็คือ Dolby System นะฮะ เดี๋ยวทดสอบหลุมนี้ก่อนนะครับ eject ออกมาใส่ม้วนนะครับ ม้วนจะเป็นด้านในอย่างนี้นะครับ ต่อ line out นะครับ ตัวนี้เป็นเทปใบ้จะไม่มีลำโพงในตัวนะนะครับ ผมต่อเป็นสาย อาร์ ซี เอ นะ ออกมาใส่ออกออกลำโพงนะครับ หรือว่าลูกค้าจะต่อสาย อาร์ ซี เอ ออกใส่เครื่องเสียงอีกชุดหนึ่งก็ได้เพื่อเป็นขยายนะครับ อันนี้ม้วนเทปสะดุด ขออนุญาตเปลี่ยนฝั่งนะครับ เสียงดีมากๆนะครับ สถานะไฟทุกอย่างติดหมดนะครับ ระบบ Dolby ทุกอย่างติด คอซ้ายคอขวาเต็มระบบ Display Level Level Meter ติดนะครับ Level Meter นะฮะ <coughs> ตรงนี้อัดจากเทปสู่เทปแบบ speed ได้ด้วยนะครับ
夏が来れば
ตัวนี้กดเพื่อให้เล่น double sync กันนะครับ
春
นี่ฮะเล่นสลับกันได้เลย ถ้า stop ตัวนี้จะเล่นฝั่งนี้อย่างเงี้ยนะฮะเขาเรียก double
霧の中に浮かびくる優
double on นะครับ Dolby เอ็น อาร์ นะครับ
しい影のの小道
กอซ้ายนะครับ นิ่มมากนะครับ เสียงกอแทบไม่ได้ยินเลย กอแบบนิ่มมากนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ test ด้วยการอัดจากเทปสู่เทปนะ กดคำว่า Sync Start เลยนะครับ มันจะขึ้น Play Record ฝั่งนี้ หรือลูกค้าจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมัน play ฝั่งขวาอยู่แล้วนะครับ เทปหนึ่ง เรากด Record มันจะขึ้น Record Pause เรากด Play นะครับ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษครับใช้ง่ายนะครับ อัดแบบ speed นะครับ เลื่อนมาด้านขวา เหมาะสำหรับอัดจากเทปสู่เทปแบบเร็วนะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ นี่คือเลขเคาน์เตอร์นะ reset ได้นะครับ ทุกอย่างใช้งานเต็มระบบนะครับ อัดแบบธรรมดาก็เลื่อนมาคำว่า normal นะครับ
揺れ揺れ
อลองฟังดูนะครับ กด stop ฝั่งนี้นะครับ กอซ้าย กอซ้ายออกขวาเต็มระบบเลย สังเกตเลขเคาน์เตอร์นะเวลากอนี่อันนี้ที่อัดจากฝั่งนี้มานะครับ เสียงมันจะ sync กันนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นทีละหลุมนะครับให้นะครับ เต็มระบบนะครับตัวนี้แต่ว่าผมจะ test ให้เฉพาะระบบอาจจะเทปสุดเทประบบ line in อะไรไม่ได้ลองนะครับ มี Direct Connection ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้หลุมสองนะครับ กอซ้ายนะครับ สังเกตเลขเคาน์เตอร์นะครับ หมุนนะครับ เครื่องสวยมากนะครับด้านนะฮะกอขวานะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับกด stop ก่อนนะครับนี่กอขวานะครับกด stop play นะครับ เปิดปิดได้นะครับ
揺れ揺れ
ตัวเครื่องเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ
水の花が呼んでいる。夢見て呼んでいる水のほとり。
นะครับ ระบบเทปเต็มรูปแบบเลยนะครับ อี เจ็ด เนี่ยบางทีมันต้องใช้มือดันช่วยนะนะครับเนี่ยนี่ปกตินะครับ <coughs> โอเคนะครับ พอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ